one ลุมพินี ปกรณ์ PK แสนชัยวิ่งแก้บนจากสนามมวยถึงค่าย ปกรณ์ PK แสนชัย เล่าประสบการณ์การวิ่งจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา กลับค่าย PK แสนชัยที่ถนนพระราม 3 หลังจากเอาชนะน็อกราฟฟี่โบฮิกนักชกฝรั่งเศสในศึก one ลุมพินี 68 เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมา ดูคลิป one ลุมพินีวันที่ 28 มิถุนายน 2567 คู่ปกรณ์ PK แสนชัย vs ราฟฟี่ โบฮิก ราฟฟี่ vs ปกรณ์ การกลับมาขึ้นสังเวียนในวัย 33 ปีของปกรณ์ PK แสนชัย ไม่ทำให้แฟนๆ ผิดหวังสัตว์หมัดขวาอัดราฟฟี่น็อกยกแรกคว้าโบนัส 350,000 บาทจากบิ๊กบอสชาตรีสิทธิ์ยอดธงได้อีกด้วย ซึ่งเจ้าตัวร่ำให้เปิดใจกับการกลับมาชกอีกครั้งเอาไว้ว่า ผมดีใจมากจริงๆ ไม่น่าเชื่อว่าผมจะมาชก one ลุมพินี ผมดีใจกับโบนัสครั้งนี้มาก ผมรู้สึกว่าการซ้อม 42 วันผมไม่สูญเปล่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากสำหรับผม โดยหลังจากคว้าชัยชนะพร้อมโบนัสได้ปกรณ์ PK แสนชัย ได้ทำการวิ่งแก้บนจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา กลับไปยังค่าย PK แสนชัยที่ถนนพระราม 3 ซึ่งเจ้าตัวเปิดเผยถึงสาเหตุที่ต้องวิ่งกลับค่ายและประสบการณ์ที่เจอระหว่างทางเอาไว้ว่า ผมมีความเชื่อเรื่องทางจิตใจมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วครั้งนี้ผมไหว้ศาลที่หน้าเวทีลุมพินีกับที่บ้านไว้ว่าถ้าชนะได้โบนัส ผมจะวิ่งแก้บนกลับค่ายก็ต้องทำตามที่ขอท่านไว้ จากสนามกลับค่ายระยะทางประมาณ 28 กิโลเมตร ผมเริ่มวิ่งออกจากสนามตอนตี 1มาถึงถนนวิภาวดีรังสิตตอนตี 5แล้วฝนตกหนักผมก็เลยหาที่พัก ตื่นมาอีกที่ 10 โมง ก็วิ่งต่อกลับมาถึงค่ายบ่าย 2เป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับช่วงตี 3ถึง 5 GPS ให้วิ่งในซอยหลังวัดอยู่ริมคลอง มันบอกว่าทางลัดมืดสนิทเงียบมากแทบไม่เจอผู้คนเลยขนาดเสียงปลาในน้ำผมยังได้ยินเลยครับ ไฟต่อไปของขวัญใจเด็กช่างใน one ลุมพินีจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แฟนๆ ติดตามข่าวสารและความคืบหน้าได้ที่ Facebook One Championship Thailand เว็บไซต์ onef.com และ Instagram ONEChampth.